สวัสดีค่ะ เก๋จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีนะคะ
ใช่ได้ระยอง
วันนี้เสนอที่ดินสวยงามค่ะ
แล้วไปดูไอ้นู้นน่ะมันต้องงานมันก็แพงแต่ที่
ติดถนน สองด้าน ติดคลองเรียบคลองเลยนะคะ ใกล้ถนนลาดยาง ห้าสิบเมตร
ไลฟ์ไหนก็ยังไม่ได้ดูนะ
นี่ค่ะ น้ำไฟถึงค่ะ โฉนดสี่เหลี่ยมสวยด้วยครับ
มีเสาไฟเลยนะ เสาไฟอ่ะที่ละ
วิวเขาค่ะ เขาสวยมาก เหมาะทำสวนนะคะ ปลูกบ้านทำเกษตรพอเพียงค่ะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นคลองนะคะ ที่มีบ้านคนเนี่ยค่ะ จะขนานคลองที่จะขนานคลองเลย เอ่อ หน้ากว้างขนานถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณร้อยเมตร ร้อยกว่าเมตรได้เลยนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ เข้าออกนี่ถนนลาดยางนิดเดียวเอง สองเสาไฟประมาณร้อยเมตร นี่ถนนลาดยางหลักนะคะ สิบสองไร่กว่า เสนอราคามาไร่ละสี่แสน ราคาต่อรองได้นะคะ